นะครับผมก็มีนักท่องเที่ยวเต้นกันอยู่ข้างบนชั้นดาดฟ้านะครับ ราคาค่าตั๋วก็ สี่สิบ บาทต่อเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็ซื้อเป็น one day pass นะครับ จะมีบัตร one day pass ด้วยนะครับผมก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่จะ เที่ยวสถานที่ตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็เหมาะเลยนะครับ มองไปแล้วก็เห็นเขาแบบไปตักอาหารกันนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานตากสินมหาราชนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมา ชมภาพบรรยากาศนะครับพาทุกคนมาดูเรือสำราญนะครับผมที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มากันแล้วนะครับผม นี่คือเจ้าพระยา Princess ห้านะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งครับผม ครับเรือสำราญก็เริ่มออกรับนักท่องเที่ยว พานักท่องเที่ยว ทานอาหารเย็นนะครับผมนี่ครับ ทานอาหารเย็นชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ ลมแรงมากครับผมอยู่ข้างบน นี่ครับมาแล้ว ตามกันมาติดๆเลยครับ ข้างหน้านี่คือเจ้าพระยา Princess ห้านะครับผม อ่า ลำข้างหลังคือ White Oak Cliff เดี๋ยวเรามารอชม อ่า Royal Galaxy กันครับผม แล้วก็จะให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ล่าสุด อ่าเรือลำนี้น่าจะเป็นแบบเรือที่แบบเหมาลำแบบส่วนตัวมากขึ้นนะครับผมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ไม่ค่อยมีฝุ่นเลยทุกคน บรรยากาศดีเลยล่ะ นะครับ บรรยากาศรอบๆท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับเรือ Royal Galaxy นะครับผม มาแล้วเห็นแล้วทุกคน นั่นครับ ก็เป็นเรือที่ศูนย์ชอบแบบ ถ่าย เห็นแล้วมันอลังการดีอะทุกคนนะครับผมนะ แล้วก็จะมีผู้โดยสารเยอะนะครับผม มีลูกค้าแบบมาใช้บริการเรือ Royal Galaxy นี่เยอะมากๆครับ มากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับผม จะเยอะเหมือนทุกครั้งที่ศูนย์ไปถ่ายไหมนะครับ โอ้มองจาก อ่าหน้าจอมือถือนี่ก็ถือว่าอลังการเนี่ยนะ ผู้คนแบบเต็ม เต็มคาราเบล มาแล้วครับผมมาแล้ว ก็ อ่า เขารับนักท่องเที่ยวจากเอเชียทีคนะครับผม โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะจริงนะทุกคน สุดยอดมากๆครับผม ดูนักท่องเที่ยวอยู่ ชั้นดาดฟ้านะครับผม มองไปแล้วก็เห็นเขาแบบไปตักอาหารกันนะครับผม นี่ครับ มาทุกคนตอนนี้ศูนย์แวบมาไอคอนสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยไปยืนอยู่ที่สะพานตากสินมหาราชนะครับผมนะแวบมาไอคอนสยามแล้วนะครับผม ก็อยากให้ดูหลายๆมุมนะครับผม นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ทุกคนเห็นนี่คือเขาจะ ขึ้นเรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะครับผมราคาค่าตั๋วก็สี่สิบบาทต่อเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็ซื้อเป็น one day pass นะครับ จะมี บัตร one day pass ด้วยนะครับผมก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่จะ เที่ยวสถานที่ตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็เหมาะเลยนะครับ เพราะว่า เรือเรือนำเที่ยวเจ้าพระยานี่เขาจะจอดท่าเรือที่แบบ เป็นท่าเรือที่เชื่อมกับสถานที่ท่องเที่ยวได้ครับผมนะ จะไม่เหมือนเรือ ด่วนเจ้าพระยานะครับอันนั้นจะเป็น เรือโดยสารทั่วไปครับ อืม นะครับก็จะเห็นเรือสำราญด้วยครับผมเป็นเจ้าพระยาปรินเซส ลำที่ห้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่คึกคื้นทุกวัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วันหยุด วันไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็ ผู้คนก็เยอะแบบนี้ตลอดครับผม นะครับส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ การันตีได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือชาวต่างชาติครับผม นะครับขึ้นเรือแล้ว ก็จะ เรือลำนี้ก็จะมุ่งหน้าไปยังท่าพระอาทิตย์นะครับผม ต้นทางก็คือ ท่าเรือ เอเชียทีคนะครับผมมุ่งหน้าไปยังท่าพระอาทิตย์นะครับ จุดที่ นักท่องเที่ยวเยอะนะคือไอคอนสยามเอเชียทีคแล้วก็ วัดอรุณนะครับผมไปแล้วไปแล้ว นี่ครับส่วนเรือลำนี้ก็จะเป็นเรือ เรือโดยสารทั่วไปนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยานั่นเองนะครับผม ก็ มุ่งหน้าไปท่าน้ำนนท์นะครับ ครับ เวลาหกโมงครึ่งก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับผมสำหรับเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็ เรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะครับผมหกโมงครึ่งครับจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเที่ยวสุดท้ายที่แบบ เอ่อออกวัด หรือว่าออกตั๋วโดยสารนะครับ อ่าทุกคนตอนนี้ อ่าเรือสำราญโดโยกาแล็กซี่ก็กลับมาแล้วนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วครับผม อ่าสวยมากครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ จอดท่าเรือไอคอนสยามไหมหรือว่าจะไปแบบจอดท่าเรือเอเชียทีคเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูกัน น่าจะ น่าจะไม่จอดตรงนี้นะครับผมน่าจะมุ่งหน้าไปยังเอเชียทีค นี่ครับนักท่องเที่ยวเต็ม นะครับผมก็มีนักท่องเที่ยวเต้นกันอยู่ข้างบนชั้นดาดฟ้านะครับ อ่า โดโยกาแล็กซี่ครับผม โดโยกาแล็กซี่ครูซ เอาล่ะครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ